ศาลอุทธรณ์แก้โทษจำคุกลุงพลชัยพลวิภาเป็น 26 ปีนะคะ ในคดีน้องชมพู่ผิดเจตนาฆ่าเล็งเห็นผล พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี โดยไม่มีเหตุอันสมควรและอำพรางศพค่ะ ศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ ได้มีนัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 4 คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่วัย 3 ขวบที่หายตัวไปจากบ้านพักภายในหมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะคะ ก่อนที่จะพบว่าน้องเสียชีวิตในวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ก่อนหน้านี้นะคะ ทางศาลชั้นต้นจังหวัดมุกดาหารได้มีคำพิพากษาจำคุกนายชัยพลวิภาหรือลุงพลจำเลยที่ 1 มีความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี โดยไม่มีเหตุอันสมควรมาตรา 317 วรรคแรกค่ะ ก็ลงโทษจำคุกกระทงละ 10 ปีรวม 20 ปี และให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ครอบครัวผู้ตาย ขณะที่นางสมพร หลาโพนะคะ หรือว่าป้าแตนจำเลยที่2เนี่ยศาลก็พิจารณายกฟ้องไปค่ะ ล่าสุดศาลได้มีคำสั่งแก้โทษลุงพลจากจำคุกเดิมนะคะ 20 ปี เป็น 26 ปีค่ะฐานเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี โดยไม่มีเหตุอันสมควรและอำพรางศพค่ะ ส่วนป้าแตนศาลพิพากษายกฟ้องตามเดิมค่ะ